พี่น้อง ก็ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกานตะลุยการเกษตรนะครับ ช่องของคนเกษตรเพื่อคนอีสานนะครับ ก็วันนี้นะครับ ได้มีโอกาสนะครับมา ร่วม นะครับเฮ็ด MOU นะครับ หรือเฮ็ดข้อตกลงสัญญานะครับ เกี่ยวกับ การเฮ็ด ปลูกผักนะครับ เพื่อความยั่งยืนนะครับ เศรษฐกิจ พอเพียงเพื่อความยั่งยืนนะครับ ของโรงเรียนนะครับวันนี้ก็ มากับผู้อำนวยการเพิ่นนะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ สภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ ที่บ้านสวนซุมแซงนะครับ บ้านสวนซุมแซงนะครับพี่น้อง ก็บรรยากาศก็ อากาศยามเช้าอุณหภูมิก็20 องศาครับ นะครับก็ถือว่างามครับ สภาพโดยทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นต้น โมกนะครับโมกเห็นปามตามน้ำปั๊มปตท.ก็เห็นครับ สภาพบรรยากาศทั่วไปนะครับ สภาฮักแพง เมืองแง่งคนสารคามนะครับ ครับ รู้สึกว่าสถานที่ก็ค่อนข้าง หลากหลายครับ จะมีเฮ็ด เป็นห้องสภานะครับ เป็นห้องสภาต่างๆนะครับ สถานที่บริบท มีเยอะนะครับ มีเยอะสวยนะครับ สวยก็จะไปพี่น้องย่างเมืองนะครับ ก็จะมีอาคาร ต่างๆรับรองนะครับ รับรอง ครับ อันนี้ก็ย่างเข้ามาอีก บริเวณหนึ่งนะครับก็ เฮ็ดเป็นไม้นะครับคล้ายๆเป็นเรือนสระน้ำนะครับ เรือนสระน้ำ เป็นห้อง พักของกระจกครับ เป็นที่ รับรองและที่ทำกิจกรรมนะครับ เป็นห้องพักของกระจกนะครับ พักของกระจกนะครับ มี สระน้ำมีร่องน้ำนะครับ มีสระน้ำมีร่องน้ำนะครับ จะพาพี่น้องย่างเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เดินชมสภาพโดยทั่วไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาคาร ห้องประชุมนะครับ อาคารห้องประชุมข้างในก็ประชุม เฮ็ดกิจกรรมนะครับจะมี คณะทำงานของหน่วยงานเพิ่นมาเฮ็ดงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดิน สวนนะครับ ทางเดินสวน ฮักแพงซุมแซงนะครับ สระน้ำนะครับ ก็โดยทั่วไปก็ เป็นอาคารซุมแซงนะครับ สวนซุมแซงอันนี้น่าจะเป็นจุด อาคารที่ทำกิจกรรมนะครับ นะครับก็ค่อนข้าง จะได้บริบทไปอีกแบบนะครับของเกษตร ลูกทุ่งครับ ก็ น่าจะเป็นลักษณะไรนาส่วนผสมนะครับ ส่วนผสม นะครับไรนาส่วนผสม นะครับบริบทก็จะพาดูทั่วๆไปนะครับ จะพาดูทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็จะทำเป็น ที่พัก บ้านพัก ภายในนะครับ จะเป็นบ้านพักซุมแซง1 ถึง 3ซุมแซง4 5 6ตรงไป บ้านพัก20124มาทางซ้ายนะครับ ก็มานะครับ จะเห็น นะครับ สภาพบรรยากาศทางในนะครับทางในทางเดินก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ จะมีสวนนะครับ มีสวนไม้สวนนั้นบ้านพักนะครับ สวนนั้นบ้านพักต้นไม้นะครับ มาอันนี้น่าจะเป็นกองปุ๋ย นะครับกองปุ๋ยมากับกองขี้แกบนะครับ ที่เพิ่นเอามาไว้เตรียม ต้นไม้ก็มีเยอะนะครับ หลากหลายสายพันธุ์ นะครับ ไม่รู้ต้นนี้ยังนะครับหลากหลายสายพันธุ์ นะครับ ขึ้นมาสวัสดีครับ <laughs> เขาเอื้อนต้นอย่างนอกครับเนี่ย พวกนี้
อันนี้ต้องถาม
เมล็ดพันธุ์ห้ามตัดนะจ๊ะ
พี่เปรี้ยวนะคะ ใช่มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่พี่เขาเริ่มเก็บไว้อะค่ะ ต้น คือคะน้าแต่บ่แม่นคะน้านะคะมันเป็นคะน้าพันธุ์อิหยังของตระกูลเดียวกับคะน้านะมั้ง
ใบคือคะน้าเนาะ
จ้ะ
ครับ อันนี้เป็นแปลง ผักนะครับแปลงผักแต่ ยังบ่รู้ว่าผักหยังนะครับต้องถามเจ้าหน้าที่เพิ่น แปลงผักนะครับแปลงเกษตรนะครับ ก็ ติดตะเข็บไรหน้านะครับ ก็ถือว่าสวย นะครับ ก็บ่รู้ว่าต้นนี้ยังถ้าถามเพิ่นอันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศทำเป็นข้างไว้นะครับ เป็น มะเขือเทศเพิ่นเฮ็ดเป็นข้าง ขึ้นนะครับ พี่น้องอย่ามึง นะครับ เป็นมะเขือเทศนะครับ ต้นข้างใหญ่ก็จะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ความสวยงาม นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ อันนี้ต้นหยังก็ยังบ่รู้นะครับ เดี๋ยวจั่งถามเพิ่นนะครับ ว่าเป็นต้นอะไร กะสวนก็ค่อนข้างจะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับ ก็เนื่องจากว่ามันอาจจะเป็นช่วงโควิด แล้วก็การจัดการการดูแลก็เลยอาจจะทิ้งช่วงไปนะครับ จากการสังเกตมันนะครับ ก็มีพืชผักที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ต้นบงต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ค่ะ ถือว่าสดและสดและงามอยู่นะครับ สดและสวยนะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ นะครับ ก็บ่รู้ว่าเป็นดอกอิหยังครับ ต้นคล้ายๆคะน้าครับ แต่ว่าในกับดอกมันค่อนข้างจะงามอยู่เด้ ถือว่าสวยอยู่นะครับ ถือว่าสวยอยู่นะครับ แต่โดยทั่วไปนะครับ น่าจะเป็นแปลงที่เพิ่นไปเฮ็ดพันธุ์นะครับ ดูแล้วนะครับ แปลงพันธุ์นะครับ อันนี้จะเป็นเขตบริเวณบ้านพักนะครับ เขตบริเวณพักนะครับ เพิ่นนะครับ อันนี้บ้านพักซุมแซง 1 นะครับ น่าจะเป็นซุมแซง 2 3 4 นะครับ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางเดินนะครับ ก็จะมีหลังคานะครับ หลังคาไผ่หญ้านะครับ ทางเดิน ก็ถือว่าก็ทำได้ดี อันนี้ก็เป็นต้นอิหยัง ต้นที่ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็สวย ถือว่างามอยู่ครับ เบิ่งดินแล้วจะมีแกลบนะครับ แกลบผสม ไปได้ประสบการณ์ มื้อนี้ก็สิเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์เต็มที่นะครับ ไปฝากพี่น้องนะครับ อันนี้ทางเดินนะครับ มันกระสอบมันก็เป็นชิ้นแน่นๆ อ๋อ เป็นขี้ไก่แกลบนะครับ กระสอบมันจะเป็นขี้ไก่แกลบนะครับ อันนี้จะเป็นทางเดินนะครับ ทางเดินนะครับ ทางเดินไประหว่างบ้านพักแต่ละหลังนะครับ ก็จะมีสระน้ำ หนองน้ำ ซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับ เข้าไปบ้านพักนะครับ อ๋อ ส่วนทางเดินครับ ข้างในก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ข้างในค่อนข้างงามครับ อันนี้เป็นบ้านพัก ซุมแซง2นะครับ ซุมแซง3นะครับ เป็นบ้านพักนะครับ แต่ค่อนข้าง จะสวยงาม ตัวนี้เราเป็น น่าจะเป็นสภากาแฟนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสภากาแฟ นะครับก็ค่อนข้าง จะสวยงาม นะครับ นี่มอง นั่งเล่นนั่งกินกาแฟนะครับชมสวน พูดถึงว่ามันก็สวยดีนะครับ สวยดีงามไปอีกแบบนะครับ ก็อยู่บริบทนะครับก็สิปลูก ผักปลูกหญ้าเลี้ยงปลาไปนะครับ ดูแล้วทางนี้ก็อยู่นะครับประมาณนี้ กระติดหน้าครับส่วนก็เป็นหน้าทิศตะวันออกเป็นหน้านะครับ ชมตรงชมสวนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว กับ สีลงให้พี่น้องในเมืองเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ พามาเมืองนะครับพามาเมือง นะครับ ก็ดูนะครับพามาดู การจัดการนะครับการดูแลนะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็ค่อนข้าง สวยนะครับ อ่ะ สำหรับนี้ก็ขออำลาพี่น้องนะครับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องนะครับช่องการตะลุยการเกษตร ถ้า มักติดใจ นะครับหรือว่าอะไรเปลี่ยนความรู้กันก็ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ